<laughs> วันนี้แบบว่าจริงๆแบบไม่คิดนะฮะว่าแบบจะมากันเยอะขนาดนี้นะ ตอนแรกตอนแรกตอนแรกคิดกันว่าจัดแบบจัดแบบทำบุญกับจัดแบบคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนะครับไม่รู้จะจัดแบบไหนพอพอเลือกว่าเป็นจัดแบบทำบุญเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะแบบจะจะมีคนมาหรือว่าจะจะมากันเยอะขนาดนี้นะครับตอนแรก ขับรถนั่งรถตู้เข้ามาก็เห็นเต็มไปหมดเลย ฮะ อะไรนะ อ๋อหลับอยู่เห็นอยู่ตื่นตอนเอ้าเห็นได้ไงว่าริทหลับ ริทตื่นตอนรถมันเข้ามาแล้ว ริทตื่นตอนรถมันเข้ามาหัวเราะเกินไปนะหนู เดี๋ยวยึดลาบคืนเลย ได้ตื่นตอนเข้ามาแล้วนี่ก็เอ้าทำไมคนเยอะจังก็ไม่คิดว่าแบบจะเยอะขนาดนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ ไม่ ไม่อยากไม่ค่อยอยากดราม่าเท่าไหร่หรอกวันนี้ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึง ถ้าไม่เจ๋งจริงไม่มีน้ำยี่ห้อตัวเองนะเนี่ย ทำกันเองกินกันเองใช้กันเองนะ ใช้ตามงานนี่แหละ น้องขำบางทีพี่ก็เสียเซลล์เรื่องหน้าเลย ขำนั่นกันขำบ้างเออก็ก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับก็ก็ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้ในวันนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอเมื่อกี้แล้วก็เพลงที่ร่วมกันร้องเมื่อกี้นะครับแล้วก็หัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่ารักมากเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> มันเขินไม่ขอพูดไม่ค่อยเป็น <laughs> นะฮะ ก็ อ่ะ วันนี้เพลงที่เลือกมาร้องนะครับทุกเพลง จะเป็นเพลงของตัวริทเองนะครับแต่ละเพลงมันก็มีที่มาเนาะอย่าง เพลงชอบก็จีบอย่างเงี้ยก็เป็นซิงเกิลที่สองของริทนะครับ นะฮะจริงๆจริงๆเพลงนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากต้องขอบคุณเพลงนี้มากนะครับที่ที่แบบมันมาเป็นของริทนะครับ แบบ ทำไมอ่ะ หมายถึงเพลงเนี่ยมันอาจจะเป็นของของนักร้องคนอื่นไปก็ได้นะครับแต่ว่าบังเอิญเพลงนี้เนี่ยมัน ถูกส่งมาให้ริทนะครับก็ขอบคุณเพลงนี้นะครับเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักริทเนาะนะครับต่อจากเพลง How to นะครับก็เป็นเพลงนี้ที่ทำให้ทุกคนรู้จักริทแล้วก็เหมือนกับว่าเห็น character ของริทชัดเจนขึ้นในเพลงนี้นะครับแบ๊วมากเลยนะครับเพลงนี้ แบ๊วทีเดียวเชียวนะฮะก็ก็ก็เป็นตัวตนของเราแหละนะครับต้องขอบคุณนะฮะจริงๆก็มีเพลงหนึ่งเนาะที่แบบว่าเป็นเพลงที่ทำให้พวกเราทุกคนได้มาเจอกันนะครับเป็นเพลงแรกในชีวิตของริทนะครับช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้ร้องเพลงนี้บ่อยนะครับก็ วันนี้เอาไว้ว่าเรามาร้องเพลงนี้ละกันละกันครับ How to เนาะครับ How to วันนี้ช่วยริทร้องดังๆทุกเพลงเลยนะ เอาให้เสียงแหบเลยริทก็เสียงไปแล้วเนี่ย ให้เธอมา ให้เข้าใจ ไม่ได้ไม่ได้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันเธอรู้สึกดี เธอทำอะไรไหมเธอช่วยได้หามาให้เธอที เธอที่เขา หัวทิ้งใจใจ ในสิ่งที่ดูแล้วทำตามใจก็ยังยังเก่า คนที่มารู้ที่คนไม่เคยที่โทรมา ไม่เคยเข้าใจ ของเธอจะต้องทำยังไงให้เธอไม่รักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้กันไป คิดในใจแล้วก็ยังโดนเมินอย่างนี้หาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนั้นรบกวนเธอมาแนะนำวิธีจะยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ ไม่เสียใจ ว่าคิดถึงเธอไม่รู้เท่าไร หัวใจที่แค่จะรักยังไงก็ยังเธอ ไม่ใช่ ทำไมถึงทำ ให้ เลย ที่ฉันไม่ได้ รักพอให้เสียใจ ในสิ่งที่ดูแล้วทำตามใจก็ยังยังเก่า ปรึกษาทันทีว่ารู้กี่คนจะรู้มีความหมายอยากให้เธอใจเหมือนเคยจะต้องทำยังไง ช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไปฉันได้ใจแล้วก็ยังโดนเธออย่างนี้ หาทางออกให้เจอเห็นใจเธอนะรบกวนเธอมาแนะนำวิธีจะยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ เดี๋ยวร้องเพลงนี้จบนะครับจะบอกที่มาของท่าเต้นเพลงนี้ ว่ามันมาอย่างไร มีใครรู้หรือยัง ไป
จะ ต้องทำยังไงให้เธอมารักรักเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไปฉันได้ใจแล้วก็ยังโดนเธออย่างนี้ หาทางออกให้เจอเห็นใจเธอนะ รบกวนเธอมาแนะนำวิธีจะยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ ยากเท่าไร ก็เต็มใจทำเพื่อเธอ
ขอบคุณครับ